นี่
โอ
โอ้โห
้
เนี่ยเก่า ก่อน ก่อนผู้นี้ละ
เออ
อื
อืม
เนี่ยเนี่ยเก่าก็อยู่บ้านพ้นบัด
ม
ครับอืม
อันงวดงวดที่ผ่านมาแต่ใดก็พองวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายไปเลยก็ว่าปากไผบอกไผก็บ่ได้เป็นได้ได
ไปเด้
เมียก็บ่บอก
บ่
อ่าฝันเห็นรถ สิลงน้ำ
ที่ลงน้ำนี่ที่ไหลลงน้ำนี่ละ
อ่า
อื
อ่า
ม รถเสียแล้วน้ำค่าดึงรถอยู่วะดิ
โอ้
ดึง
ดึงรถกองดากใจเจ้าขวาง
เออ
เออ
อืม
เออ
อุ้มดึงอยู่หันละ
เออครับอืม
อืม
เลย ดึงบ่ขึ้นบ่ตีไงก็ เลย
อืม
ก็ใช่ครับห้องเว้าเจ้าที่เจ้าฐานเว้าปูเว้ายาไปจังซี่นะ
เออ
อ่าอ่า
อืม
เฮ้ย เนี่ยจะลงไปหยัง
อืม
สิลงไปยังติ
ลงไปหยังลงไปในน้ำนี่
อ่า
แม้กระทั่งตะสร้างก็ยังเคยตายน้ำมาแล้วเด้อวางสิหรอ
โอ
โอ้มอง้นี่ติ
วะ อ่า
อืม
อ่า
อื
ลงไปลงไปมันก็ใจขาดตายทิ้งเรื่อยๆนะว่าแต่แม้กระ
ม
อืม
สร้างแห่งตัวใหญ่ตัวมันก็ยังตายน้ำตาย
อื ม
เออ
ได้ไว้สนอก
เออ
อืมอืม
ภาษาทำตัวเล็กๆนี่นึงไว้สนอกน้ำท่วมหัวยันมือผมเลยนะ
อ่า
เออ
น้ำเลิกเล่ยี่ช่วง
เออ
อ่า
เอาบอกกับรถมาเถอะ
แม่นในความฝัน
อืม
<laughs>
<laughs>
อ่า ทะเบียนรถพันหกสามลงท้ายด้วยหกสาม
ตัวสุดท้ายหกสาม
ปาดพี่น้อง
อืม
เมียก็บ่บอก
บ่บอก
ปากบ่ได้
บ่บอกไปจักคนเลย
อืม
รู้ในใจผู้เดียว
แล้วก็บ่เว้าอีกซะด้วย
เออ
ปา ดตัวพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเขียนคักแท้
เออ
เงืดผมว่าเงืดผมอ้วนใจวะ
เนาะ ปกติคนได้เรียกไม่จักบอกคืออย่างนี้เนาะพอเนาะ
เออ อืม
อ่า คันบ่เห็นสองมากก็จะคิดว่าจะได้
เออแม่นเอออืม
ได้ยินความฝันเด้อ เออ
จังสิไปเว้านำผู้นั้นผู้นี้บ่มีเว้าจักเที่ย
อ่า บ่ได้สนใจกับไผ
บ่ แล้วก็แล้วก็ว่า
อืม
งวดนี้ ชื่อตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเด้อ
อ่า
ฝันจังสั้นจังที่ ก็บ่เว้า บ่
เออ
ว่าเลย
อืม
เออ
อืมแม่นก็เจ้า เว้ากันแต่เช้าๆอยู่ก็ นั่งอยู่นั่นเจ้าของฟังเฉย
อ่า เสยเลยเต
เออ
เฉยเลยบ่ได้สนใจ
อืม
บ่สนเสยเลย
บ่สนบ่ไปเว้าหยังนำกับเจ้าเลย
อืมครับผมอืมอืม
อ่า อ่าเสียดายมากๆพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นให้มาต่องวดกับ
อ่าครับผม เออ
สร้างมาไถหน้าซอย
แม่น
กับเก้าหนึ่งเก้าสาม
เออ ครับเก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็ห้าสี่แล้วก็อีหยังอีกนะครับเนาะ
อ่า อืม อืม
อ่า ก็แห่งว่า มากครั้งที่สอง
อ่า
อ่าครั้งที่สองนี่เพิ่นฝันว่าได้กุ้มเขาใหญ่น่ะ
อ่า
อ่าคนมาโฮเซลคนมาฟ้อนอยู่นี่ก็คิดว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วมันเลขเพิ่นเข้าแล้วแต่ว่าคือสิบ่ได้เอาหัวขึ้นหัวลงเพราะว่าปูเพิ่นมาพิเศษนะครับ
อืม อ่า ท่านมันมือสุดท้ายขั้นในท้ายถ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจัง
ตรงตรงตรงเลยหกสาม
เออ ครับผมเม็ดเดียว
อ่า
คือเก่า
เม็ดเดียวตัว
อ่า
อืม
เดียวเลย
ตัวเดียวเลยแหล้ว
เออครับ
เอาบ่เว้าหลายพี่น้อง
เออ
คนถ่าฟังแล้ว
เออ
งวดวันที่หนึ่งนี่แหละ
เออ
อ่าไม่เลยพี่น้องสดสดร้อนร้อนๆครับผม
อืม
อ่า เป็นจังไดพอ
คือ อยู่บ้าน
เออ
บ้านเก่า
อืม
เออ
อยู่บ้านเก่าก็คือกับกับอยู่เมียเมียเก่า
โอ้โธ่เมียหลายตัวนี่
อืม โอ้ฝันเห็นเมียเก่าเห็นบ้านเก่า
พูดละ บ้านทั้งโน้นสาดพูดละ
อ่าอ่าบ้านเก่าบ้านที่พ่อง่ายๆมาอยู่นี่
อืม อืม อืม
ก็เลยมาเอากับผู้นี้ก็เลยมาอยู่พี่
อืม อืม
อ่าครับผม
มาอยู่บ้านเมียผู้นี้อัน
ครับ
อยู่ผู้เป็นบ้านเมีย
มา
อืม
บ้านเมียก็ตึงบ้านเจ้าของอะนะ
โอ
เออ้ บ้านเมียเก่าแต่ว่าบ้านเจ้าของหั่นละอืม
บ้านเกิด บ้านนั่นละบ้านนั่นพ่อไว้นั่ไป
เออ เออ
เออน้ำหาเลขแตกน้ำหา
หาละ
ว้ายน้ำหาอยู่อยู่ในป่าอ้อยพุ่นนะ
โอ้ เออ
เออ
ว่ายคนดังเด้ต้องน้ำหาเด้
เออแม่นแหล้ว
อะไรอยู่มันก็ เขา เจ้าไปยังไงมั่งเลยเจ้าอยู่กินจังเลยเจ้าเอา ผัวไม่ เจ้าอยู่ดีมีสุขบ่ว่าซั่น
โอ้ถามเขาอ่ะ
โอ้ถาม ถามไทย
ถามถามเมียเก่า
อืมอืม
แต่ว่า บ่ บ่ได้เอากันแต่ว่าเป็นเมียเก่าอยู่
เออ
เออใน
เออ
แต่ว่าไปไปพ่อนะถาม
ใน อ่าอ่า
เออ
ข้าวถามหยังไปนะ
อืมอืมอืม
เออคนเคยผูกแขนกันมาเนาะ
เออ
เออเคยอยู่ร่วมกันมาพ่อนา
อืม
บาด
ก็ต้องถามตัว
เมียผู้เมียก็เลยตอบว่าโอ้ย ก็ ลำบาก
อืม
ก็เจ้าจ้างไปเฮ็ดหยังก็เลยไป
อืม
เออ
ไปกู้มัน ไปตัดไม้ตัดฟืนแบกไม้แบกหยังตัดอ้อยตัดแอกอะไรไป เอาผัวเจ้าไปหยัง
อืม
ไปบ่ได้
เออ
ก็ไปบ่ได้อีหลีผัวเราไปลอย
เออ โอ้
โอ้
เออพวกเราเอาไม้นี่เป็นร้อย
ไปลอยก็ไปบ่ได้อีหลีล่ะ
อืม เออเออเออ
ในความเป็นจริงอะไร
อืม
ความเป็นจริงอ่ะ
โอ้ครับผม
อืม
อืมเราก็เลยไปหารับจ้างรับบาย
เอ่อมาสู่ ผัว
อืม
อ่า
ลูกก็ บ่อยู่นำกันจักคนหรอก
อืมอืม
เขาก็หนีไปหาทำการทำงานอยู่ตั้งแต่
อืม
ผัวกับเมียก็เจ้านั่นละ
อืมอืมอืม
เออ
ก็ลำบากบัดนี้มัน เฮ็ดจังไดเรื่องที่ สำบายเฮ็ดจังไดสิ สำบายคือบ้านคือเมืองเขาเจ้า
อ่าพออยู่พอกิน
เออ
แต่ว่าก็ตามคอยไปตามผมไปตัดอ้อยอยู่พุ่นก็
อืม
เราก็ลำบากอีหลีไปไปตามเห็นเห็นกันมา
เออ
อ่าอ่าอ่า
เถอะไป
เออ
อ่าอ่า
ผู้ผู้เป็นเมียนี่
อืมอืม
ครับผม
เมียเก่านี่
เออ
เนี่ยว่าไป ตลอดตลอดเพราะแบบนั้นล่ะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
เฮ็ดจังได๋เหรอ ข่อยก็บ่ มีแนวที่ให้เจ้าแล้วแต่ข่อยก็ หาเช้ากินค่ำอยู่ข่อยก็ไปอยู่พุ่น
อืม
ทั้งอุดรข่อยก็ลำบากอยู่คือกันเออ
อืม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 
ข่อยบ่มีแนวให้เจ้า เฮ็ดจังได๋แล้ววะ
เออ
บ่มีก็บ่เอาละ
อืม
ข่อยก็ บ่หลายคน อยู่กับเฒ่าสองเฒ่าก็พอได้อยากได้กินอยู่หรอกเว้ย
เออเออ
เออ
เราว่า
อืม
อืม
แบบนี้ก็ พอดีเลย ไปเรียน ไปเรียนเฮียนลุง
เออ
อืม
ลุงกับลุงกัน เมียผู้นั่นละเมียเก่าละ
เออ
ลุงไป ชวนไปเลี้ยไม้บัดนี้
อ
เออื
ม
ไปเลี้ยไม้ เอา ไปเลี้ยไม้ ซอยข่อยจะข้าวเนี่ยว่า
อืม
ข่อยสิ ให้เงินดอก เลี้ยเจ้าเลี้ยสอบเลี้ยอัน มีจักบาทเลย
อืม
อืม
บ่ได้แพงดอก ตามเลื่อยซอยลุงไปซะแล้ว
อืม
เลื่อยไม้จะจีบมัน เลื่อยไม้เอาเลื่อยสองคนเด้
เออ
ครับผมดึงกันตีพอ
จับ ดึงตัวตา
อืม เอ
<laughs>
อ
ตัวตาเด้
เออ
เออเออ
อยู่คนละฝั่ง
เออ
อืม
โอ้ยน้องก็ บ่อยากได้เป็นไรหรอกลุงเงินนั่น น้องก็อยากซอยซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
อืม
กันบ่เอาก็สิบ่มีแนว ซื้ออยากซื้อกินแล้ว
อ่า
อืม
เอ้า ลุงใส่ เม็ดละหกสิบห้า เม็ดละหกสิบห้าบาท
โอ
อ้ืม
อืม
ค่าเดียวใหม่
เออ
น่ะ
อืม
เม็ดเม็ดหนึ่งมันก็ สองศอกเนาะ
อ
เออ
สอืงศอกก็เอิ้นเม็ดหนึ่ง
ม โอ
ร้อย้ร้อยเส้น
อ่าอ่า
อืม
ร้อยเส้นเขาเอิ้นเอิ้นเม็ดหนึ่ง
อ่า
เออ
เลยเอาน้ำเป็น เม็ดละหกสิบห้าบาท
อืมอืม้
โอ
แบบนี้ แต่ว่าจักจักเดียวแล้วว่าเดียวแล้ว
อ่า
ป้าเพิ่นเลยเอิ้นไปกินข้าว
โอ
โอ้โท้
อืม
เอิ้นไปกินข้าว
อืม
อืม
ได้หยังกินละป้าเอ้ย เฮ้ยข่อย ต้มไก่เอ้ย กำลังฮ้อนๆอยู่นี่มาว่าเห็นว่ากินข้าวเออกันว่าต้องไปเลี้ยงอีกก็เห็นว่า
เออ เออเออ อืม
กินก็กินก็คือว่าบ่ได้กินนี่ล่ะแต่ว่าในน้ำว่าไปไปกินข้าวซื่อๆก็บ่ได้กินบ่ได้หยำบ่หยังอื่นลงท้องลงหยังดอก
อืมอืมอืม อืม เออเออ
แต่ว่าหูเจ้าในน้ำว่าเอิ้นไปกินข้าวซื่อๆ
อืมอืม
บัดนี้ก็คือยังปรากฏว่า แล้วๆนี่ล่ะ
อืม
แล้วๆแล้วก็ ว่าสิมา เลื่อยมาเลื่อยไม้อีก
เออ
มาเลื่อยไม้อีกก็ กำลัง จับเลื่อยล่ะ
อืม
อยู่อยู่คนละข้างกับลุงอ่ะ
อืม
เด็กน้อยไปแล้ว เขามายามเบ็ดเขามาใส่เบ็ด
เออ
เขาเลยมาเอื้อน
อ่า
เออ
เสลือด
โอ้
โอ้เลยหูเมีย
แล้วเลย
เออ
อืม
โอ้เขาเวิร์ดเอาเถลิดเลย
เสลือดเลย
อืม
เขามาใส่เบ็ดเนี่ยมาไต่กบไต่ป่าไต่อีหยังน้ำให้หน้าเขามาหอนี่ยังเขามาหอมาหลังไฟอยู่นี่บัดนี้มาหลังไฟปักหนีก็ว่าเปลี่ยนมาพูดตัวนอนก็บ่ได้นอนบัด
เออ เอาของแท้เลยเสด็จอยู่กับนี่เลย เอ้ามันเป็นไปได้บ่ว่าฝันเห็นเมียเก่าเห็นบ้านเก่าเห็นผู้เก่าเนี่ยเลขตัวเก่า
อ่า
อืม
ก็ก็ พิจารณาเบิ่งเอา
อืมอืม
อ่า พิจารณาเบิ่งเอา
บ้านกับบ้านเก่าเมียกับเมียเก่า
เออ เออ
อ่า
อืม อยู่นำกันมาบ่หน่อยปีได้ ลูกนำกัน
อืม
สองคนพุ่นล่ะ
อื
กับผู้นั้นก็เลย
ม แต่ว่าไปเรื่อยไม่เขาให้เม็ดละ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท เอ้ามันอาจจะเป็นได้เด่นเม็ดหนึ่งกับเม็ดหนึ่งกับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
หนึ่งหกห้า
อืม
เห็นว่า
อืม
เออมีโอกาสเด้หนึ่งหกห้านี่อืม้
โอ อ่าเพราะว่าเพิ่นว่าคิดเม็ดละ
เออเม็ดละหกสิบห้าบาทไหม
อืม
อืม
นี่ล่ะที่จะยังจำได้มันก็จะเดือดก่อน
อืม เออเด็กน้อยครับเมื่อได้เสนอก่อนเลย อืมเอา
อืม
บ่จะเดือดดอกหูเมีย
เด็กหน่อย เอาหูเมื่อก่อน
อ่าอ่า
เออหูเมียเลย
นะครับผมอันนี้ เด็กหน่อยมาเอื้อนนะครับเพื่อ เอฟ ซีครับผมนะ
อืม
เด็กหน่อยเมื่อนี่ของจริงมาเขามาได้ก็ได้เขียนอยู่นี้
มาไต่กบไต่เขียด้
โอ ครับผมอืม
อื ม
อืม ก็ให้ว่าต่องวดเนาะอ่าเพิ่งฝันวันพระพอดี คืนวันพระพอดีแต่ว่าบ่ทันมีใครบอกฝันไปเกี่ยวแต่บ้านเก่าเฮือนเก่าอ่ามีแต่ของเก่าๆ
อ่า
เมีย
ก็เลยว่า
เมียก็เมียเก่า
เมียกับเมียเก่าอืม
อ่า
ปฏิว่าคันบ่ถามอายุเมียเนี่ยเมียอายุเท่าไหร่ เมียเก่า
เท่าไหร่มัน ห้าสิบ บ่ทันถึงหกสิบหรอก
อืม
อืม
ที่เป็น เป็นน้องผมอยู่หลายปีอยู่
อื
อืม
ม
แต่ว่าจำว่าอะไร
จำว่าได้
อืม
อืมเอาคือว่าเกี่ยวกับเลขตัวเก่าหันหลับไป
อืมตัวเก่าล่ะพี่น้องตัวมันออกไปบ่แน่แหละ
เออ เออเออ
เพราะหกขามันออกไปแล้ว
เออ
ออกบน
ออกบนซ้ำ
เบอร์เผลอจะลงล่างตัวบาทนี่
เออขามันลงล่างเห็นไหนวะดิ
บอกเอ่อเพราะว่า
อืมครับกันหกสามขึ้นบนเห็นไหน
อ่า อ่า
อ่าบอกเกี่ยวกับของเก่าๆเด้
อืม
อืม อ่า
อ้าว
ครับผม
นี่แหละมันก็เป็น
อืม
บอกได้ซ้ำนี่แหละผมกับฝันซ้ำนี่เนาะ
อื
ครับผมอืม
มครับผม เอาพี่น้องเนาะฝากตอน
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
ครับผม อ่ะตั้งที่นี่ละไว้เนี่ยอ่ะ
อืม อืม
คำว่าหนึ่งเม็ดนะครับเด้อ
อืม
อ่า ไหนเห็นได้ไหมพ่อ
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
อ่าหนึ่งเม็ดนะครับเนาะอืมก็มีเลยมีหนึ่งหกขาครับพี่ครับผม
อื ม อืม
ก็ถือว่าอ่า
อ่าพี่น้องเนาะ
เด็กตัวเก่ายังมาแรงครับอืม
อืม
แนวทางของพ่อคำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อืม
อื
เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ม อืม
บอกว่าฟันแม่นขนาดนี้
อ่าเบิ่งแล้วก็
อ่า
อันนี้ก็
อืม
นั่นก็พูดละรอรอเออจะออกจังมัน
อ๋อ
อ่า
นั่นไหม
อ๋อ
ยังว่ากัน
ก็เจอได้อีก
อ่าคอยมานํไม่ให้ขามันชัดเจนกว่านี้
อื ม
จะ
อืม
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 มาบ่อยหลายมาบ่อยหลายมันก็
เออ
เบ้าไปหลายหลายตัวหลายนั่น
อ่า
เออ
บ่ได้
ลาย
จับจุดบ่ได้นะ
ลายไปอีกเรื่อยๆ
เออ เออ
อืมจับจุดบ่ได้
อ๋อ
เออมาตาตองวดกับ
อ่า
โค้งสุดท้ายก็ว่าอะไรเนาะครับเนาะ เอฟซี
อ่า
ครับผมอืม
อ่าพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็ตามนั้นแหละครับผมเนาะ
ครับผม
เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันก็คือ เน้นไปเลยเนาะหนึ่งหกห้านั่นแหละ
ครับผม ครับผม
เนาะสองตัวก็หกห้า
อ่า ครับผม
เนาะที่เพิ่นเลื่อย ใหม่ครับผม
เอา คนว่า กับวันนี้กันได้เรื่อยไหมนี่มันอยู่ข้างข้างๆเนาะ
อ่า
อ่าผู้ใส่สองคนยืนอยู่ข้างๆอ่าไม่อยู่กลางๆไม่กับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่าบ่เนี่ยครับ เอฟ ซี ครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเรื่อยไหม
อื ม
นะครับเนาะ
อ่าให้เพิ่น